สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมุมมองล่าสุดของ Warren Buffett นะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก แล้วก็นโยบายการค้าต่างๆ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ดูเหมือนว่าเขากำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างออกมานะ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือดูเหมือนว่าสิ่งที่บัฟเฟตต์กังวลหลักๆ เลยเนี่ยจะเป็นเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐของสหรัฐนะคะ เขามองว่ามันค่อนข้างจะเกินตัวไปแล้ว แล้วก็เหมือนกำลังเดินไปในทางที่มันไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่
ครับ แล้วเขาก็พูดถึงความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีปัจจัยหลายอย่างที่เขามองว่ามันอยู่นอกเหนือการควบคุม อันนี้น่ากังวล
แล้วประเด็นเรื่องค่าเงินล่ะครับ ที่เขาเตือนนี่การยกตัวอย่างเงินเฟ้อหนักๆ หลังสงครามโลกครั้งที่สองมาพูดนี่ ผมว่ามันดูแรงเหมือนกันนะ
แรงทีเดียวค่ะ คือเขาชี้ให้เห็นเลยว่า การลดค่าเงินเนี่ยมันอันตรายนะ เป็นบทเรียนที่แพงมากจากอดีต แล้วมันก็โยงไปเรื่องนโยบายการค้าโลกด้วยค่ะ
อ๋อ ที่เขาวิจารณ์แนวทางที่เหมือนทำสงครามการค้ากัน
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศไหนตรงๆหรอกนะคะ แต่ก็วิจารณ์แหละว่ามันทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเปล่า
ครับ แทนที่จะตั้งกำแพงภาษีหรือกีดกันกันไปมาเนี่ย เขามองว่าทางออกที่ดีกว่ามันคืออะไรครับ
ๆ คือเขาเชื่อเรื่องการค้าเสรีนะแต่ต้องแบบเท่าเทียมกันให้แต่ละประเทศไปเน้นจุดแข็งของตัวเองอะค่ะ
ครับ อ๋อ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ค่ะ แบบนั้นทุกฝ่ายก็ได้ประโยชน์ ไม่ใช่แบบบางประเทศรวยขึ้น แต่อีกหลายประเทศลำบาก อันนี้เขาไม่เห็นด้วย
เข้าใจครับ แล้วการที่บัฟเฟตต์เก็บเงินสดไว้เยอะมาก3แสนล้านดอลลาร์นี่ ไม่น้อยเลยนะครับ แถมยังไปลงทุนในเงินเยนอีก อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับกลยุทธ์ช่วงนี้ของเขา
อืม น่าสนใจมากค่ะ การถือเงินสดเยอะขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าระวังตัวเฉยๆนะ แต่มันสะท้อนปรัชญาเขาเลย ที่แบบว่ารอ fat pitch อะค่ะ
รอโอกาสเหมาะๆจังหวะดี
ใช่ค่ะ โอกาสทองที่มันไม่ค่อยมาบ่อยๆ ซึ่งมันก็แปลว่า ตอนนี้เขามองไม่เห็นอะไรในตลาดที่มันคุ้มเสี่ยงพอไงคะ
ๆ อืม
ส่วนเรื่องเงินเยนก็อาจจะมองว่าต้นทุนมันต่ำ หรืออาจจะเป็นการเดิมพันระยะยาวกับค่าเงินสกุลอื่น นอกเหนือดอลลาร์ก็ได้ค่ะ เขาก็มีเปรยๆนะคะว่าโอกาสลงทุนใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมาในอีกสัก 5 ปีข้างหน้า
โห แสดงว่าเป็นการตั้งรับรอจังหวะจริง ๆ จัง ๆ เลยนะครับ
ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วเรื่องมุมมองที่ต่างจากโดนัลด์ทรัมป์ล่ะครับ ประเด็นเรื่องมหาอำนาจความเป็นใหญ่เป็นโตนี้ก็น่าสนใจ
จุดต่างมันอยู่ที่ทัศนคติเลยค่ะ คือบัฟเฟตต์เขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่าประเทศหนึ่งจะต้องพยายามแสดงตัวว่าเหนือกว่าคนอื่น โดยเฉพาะถ้าทำไปแล้วชาติอื่นๆ เขาไม่ได้ยอมรับหรือไม่ได้ชื่นชมด้วยอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
มันจะสวนทางกับแนวคิดชาตินิยมเข้มๆหน่อย
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เลยนำมาสู่ความกังวลใหญ่ของเขา เกี่ยวกับตัวเงินดอลลาร์สหรัฐเอง
ใช่เลยค่ะ เขามองว่ามันยังไม่มีกลไกที่ชัดเจนพอที่จะมารับมือปัญหาที่อาจจะเกิดกับดอลลาร์ได้ แล้วที่สำคัญนะ คือเขายังตั้งข้อสังเกตด้วยว่ารัฐบาลสหรัฐเองนั่นแหละ อาจจะมีแรงจูงใจให้อยากลดค่าเงินดอลลาร์ในอนาคตก็ได้
โห ประเด็นนี้น่าจับตามากเลยนะครับ เพราะมันกระทบวงกว้างแน่
จริงค่ะ กระทบเยอะมาก
ๆ งั้นให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่บัฟเฟตต์พูดมาเนี่ย มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนอะไรสำคัญสำคัญหรือเปล่าครับ
สรุปได้เลยค่ะว่านี่คือสัญญาณเตือนภัยจากนักลงทุนระดับตำนานเลยนะ ทั้งเรื่องวินัยการคลังของสหรัฐ ความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน นโยบายการค้าที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งกันมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ความเปราะบางของสถานะเงินดอลลาร์เองด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ทั้งนักลงทุน ทั้งคนกำหนดนโยบายต้องเอาไปคิดกันหนักๆเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่ฟังแล้วต้องฉุกคิดตามจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเรามองต่อไปอีกนิดนะคะ จากความกังวลของเขาเรื่องดอลลาร์เนี่ย ที่เขามองว่ายังไม่มีทางแก้ที่ชัดเจน แล้วก็ยังมีความเป็นไปได้ที่รัฐบาลอาจจะมีส่วนทำให้เงินอ่อนค่าลง
ครับ
มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามสำคัญต่อนะคะ
คำถามว่าอะไรครับ
ก็คือคำถามที่ว่าสัญญาณเตือนเหล่านี้มันอาจจะกำลังบอกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ ในระบบการเงินโลกหรือเปล่าที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วในฐานะคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย เราควรจะเริ่มคิดเตรียมตัวรับมือกับความเป็นไปได้พวกนี้ยังไงได้บ้าง
อืม นั่นสินะครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดต่อมากๆเลยครับ